อย่าคิดว่าฉันนั้นไม่รู้ ไม่ว่าทำอะไร เธอเองไม่เคยใส่ใจ เธออยากจะไป ไปให้ไกล ออกห่างจากฉัน ไม่คิดว่าฉันจะเป็นอย่างไร ฉันรักเธอมากเพียงไหน ทำไมเธอไม่เข้าใจ จึงอยากจะไป ไปให้ไกลจากฉันเท่านั้น สักนิดถ้าเธอคิดถึงฉัน แค่เพียงวันละครั้ง ขอเธอแค่นี้ได้ไหม จะจากฉันไป ฉันเองนั้นไม่มีใคร รักเธอฝังจิตฝังใจ อยากให้เธออยู่กับฉัน เธอโปรดจำไว้ว่าในโลกนี้ รักสุดชีวิตใครจะมีเท่าฉัน ก็อยากให้เธอนึกถึงความหลัง ที่สองเรานั้นให้สัญญาต่อกัน โอ้เธอทำไมถึงเปลี่ยนใจ ฉันทำผิดอะไร แก้ไขไม่ได้หรือไง ช่วยบอกสักนิดให้ฉันได้เข้าใจ ถึงแม้ว่าเธอจากไป ใจฉันไม่เคยไปจากเธอ